เกือบเต็มรถมาหม่องเดียว ก็ย้อนลาวกุมเอา อยากได้ อยากได้
ให้มันสมกับคนมาหาเมียเจ้า 100 เทื่อล่ะ
<laughs> แต่ว่าลาวก็สิบ่แล้วดอก มอเตอร์ไซค์ยังอยู่หลายคันอยู่
เออ แม่นอยู่ แต่เจ้าอย่าลืมเด้อ ใกล้จะมีเบอร์โทรอีกเนาะ มันมีเบอร์โทรกันบ่ได้ บ่ธรรมดาเด้
เป็นจั่งใด๋ ไม้เป็นตาเอาอยู่บ่
เอาอยู่
บ่
อยู่แดนก็แม่นอยู่ แดน
บ่ แดนสองต้นของแม่ใหญ่
คันแดนตัวพู้นเลยคือสิบ่แม่น
คันแดนยาวของแม่ใหญ่
แดนเป็นหอย
แม่นอยู่ คันเทิงคูสาร
บ่ ออกไปหั่นน่ะมัน
ของแม่ใหญ่ ของแม่ใหญ่
ได้หลายปานใด ได้พอค่ากระทิงแดงเอ็มร้อยอยู่บ่ ยามใดก็มีแต่อยากได้
เด้อ นี่ราคาเหล็กหนาเด้อ นี่ราคาเด้อ นี่น้ำหนักเด้อ นี่เบอร์โทรข่อยเด้อ จะไปรวมมึงเลย จะจึงโทรหาข่อยเด้อ นี่เหล็กหนาข่อยซื้อ 10 บาท เหล็กบาง 8 บาทเด้อ มอเตอร์ 12 เด้อ เออ แก้วบาทหนึ่งพลาสติกนี่ ตามนี่แหละ นี่เป็นเงินเท่านี้
ได้จักบาท พัน
1,200
คือบ่ให้พอ 2,000
เอาไปเอารถมาขนาดนั้น
<laughs>